ส่วนในเรื่องของที่เราทำตรงนี้คลินิกก็คือที่วัดนี้เป็นคลินิก ของชุมชนนี้ซึ่งทุกคนจะมารวมตัวกัน แล้วก็ทำกิจกรรมให้เกิดผลก็คือทำให้ชาวบ้านที่นี่ชุมชนที่นี่เป็นชุมชนของคนเข้มแข็งมีอายุยืนนะคะและชุมชนอายุวัฒน์นะคะ ส่วนคำว่าบวรเนี่ยบวรของเรานั่นหมายความว่าบวรเนี่ยก็คือสิ่งที่เราพูดถึงว่าบุคคลที่เกี่ยวกับองค์ประกอบสาม สาม สามส่วน ก็คือวัด นะคะโรงเรียนและก็ บ้าน นะคะอย่างวัดตอนนี้เราก็จะใช้หนึ่ง หนึ่งองค์ประกอบของบวรก็คือวัดนะคะเป็นคลินิกเป็นเป็นเจ้าภาพเป็นตัวสถานที่ในการที่จะรวบรวมเป็นศูนย์กลางของชุมชนนะคะที่ชาวบ้านซึ่งต้องมาอยู่แล้วเราทำให้วัดนี้เป็นวัดที่มีความเป็นทันสมัยทั้งแนวคิดและรูปแบบด้วยผ่านกระบวนการบริหารที่เราจะคิดร่วมกันนะคะ ส่วนในเรื่องของบ้านบ้านนี้ก็คือภูมิปัญญาภูมิปัญญาของชาวบ้านชุมชนที่นี่ที่มีภูมิปัญญาที่เราอยากจะนำภูมิปัญญานั้นมาเผยแพร่ส่งต่อถึงทายาทถึงเด็กนักเรียนถึงชาวบ้านถึงทุกๆวัยและให้และให้เป็นเป็นการส่งต่ออย่างมีระบบแล้วเกิดการเรียนรู้นะคะโดยอันนี้เราก็จะจะเป็นปัญญาชนที่จะก็ต้องพึ่งท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านที่รวบรวมว่า นวัตกรรมตัวไหนที่เราจะมาเผยแพร่ และก็พัฒนาให้ดีขึ้นเพื่อจะต่อยอดในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยและกันในเรื่องการให้ความรู้ด้วยแล้วก็ให้ชาวบ้านรู้จักทำและรู้จักกินให้ถูกต้องด้วยเพราะบางทีเรารู้จักผลิตแต่เราก็ต้องรู้ว่าวิธีการที่จะ ทานตรงนั้นน่ะสิ่งนั้นจะเกิดประโยชน์นั้นจะต้องมีกระบวนการที่ถูกต้องที่เหมาะสมนะคะอันนี้เราจะผ่านเรื่องของของบ้าน ส่วนแล้วก็ส่วนโรงเรียนนะคะโรงเรียนเราก็คงจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านอาจารย์นะคะแล้วก็นักเรียนได้ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่บทบาทในการเผยแพร่ในการ